สี่หลักคิดแห่งการมีสุขนะคะ ชีวิตคนเราทุกคนนะคะ เกิดมาล้วนพบทั้งในเรื่องของความทุกข์และความสุขปะปนกันไปค่ะ แต่เราจะทำยังไงนะคะ ให้เราเองเนี่ยมีทักษะที่จะสร้างสุขให้กับตัวเองได้ค่ะ หลักคิดข้อที่หนึ่งเลยนะคะ มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพ ถ้าเราเชื่อในเรื่องมนุษย์ทุกคนมีศักยภาพแล้ว เราจะไม่ตัดสินคนอื่นนะคะ หลักคิดของการมีสุขข้อที่สองค่ะ เราทำดีที่สุดแล้วเท่าที่ทรัพยากรที่มีอยู่ในขณะนั้นนะคะ ตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยสามารถให้อภัยตนเอง ให้อภัยเขาได้นะคะ หลักคิดข้อที่สามของการมีสุขค่ะ เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะคะ ซึ่งการเติบโตของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกัน แต่เชื่อเถอะว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีคิดได้นะคะ หลักคิดข้อที่สี่ค่ะ ไม่มีคำว่าล้มเหลว มีแต่เสียงสะท้อนกลับให้พัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องของการเติบโตจากภายในนะคะ ทำให้เราเข้มแข็งและ เติบโตขึ้นดีจริงๆ